สวัสดีครับ ผมแนะนำตัวก่อน ผมกมล ช่างเจียระไนพลอยครับ แต่ชอบสะสมหลวงพ่อเงิน วันนี้ผมเลย เอาหลวง พ่อเงินหนึ่งองค์มาโชว์ครับ ผมไม่ได้มาบอกว่าแท้ไม่แท้นะครับ แต่ผมชอบ หลวงพ่อเงินองค์นี้ได้มานานแล้วครับ มีเอกลักษณ์ เนื้อก็ ดูมันๆเก่าดีครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู ผมเป็นสายอนุรักษ์ครับ แท้ไม่แท้ดูไม่เป็นครับ แต่ชอบสะสม เดี๋ยวผมขยายให้ดูครับ เนื้อหามีความเก่าครับ แต่ไม่รู้เขาแต่งมาหรือเปล่า ผมยังดูพระไม่ค่อยเก่ง แต่ศรัทธาในหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ มีรอยตะเข็บ เนื้อเก่าแบบนี้ไม่รู้ว่าทำมาหรือเปล่า แต่ชอบครับองค์นี้ มีความเก่า ผมเป็นช่างเจียระไนพลอยครับ ศรัทธาในหลวงพ่อเงิน เก็บสะสม ไว้หลายองค์ครับ องค์นี้มีความคมนะ มีพี่ใจดีคนหนึ่งแบ่งมาให้ผม เขาบอกว่าเก็บไว้ให้ดีๆนะครับ ผมเก็บมาหลายปีละ มีความเก่าครับ พิมพ์ทรงแบบนี้ถ้าใครเจอก็ ถ้าชอบก็ เลือกหาบูชานะครับ องค์นี้ผมชอบมาก ดูสิมีความเก่า ผมไม่ได้มาบอกว่าแท้ไม่แท้ ดูไม่เป็นหรอกครับ แค่มาทำคลิปให้ดูว่า พระมีทรงแบบนี้ด้วยนะ ท่านใดที่ชอบแบบนี้ก็เลือกหานะครับ ตามซอกมีความเก่า ถ้ามีเวลาผมจะ เอาองค์อื่นมาให้ชมครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ